สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
ไกด์ไทยนะคะมีการถามความคืบหน้าค่ะในเรื่องของการปราบต่างชาติที่รุกอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยอย่างหนักเลยตอนนี้นะคะแกนนำกลุ่มไกด์ไทยค่ะรวมใจสู้นะคะบุกพรรคเพื่อไทยเลยค่ะได้มีการยื่นหนังสือติดตามความคืบหน้ากรณีการร้องเรียนที่ชาวต่างชาตินะคะหาผลประโยชน์ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยค่ะรายละเอียดเรื่องนี้นะคะกลุ่มไกด์ไทยรวมใจสู้ที่นำโดยนะคะคุณไพศาลซื่อฐานุวงศ์แล้วก็สมาชิกที่มีอาชีพเป็นไกด์ค่ะหรือมัคคุเทศก์ได้เข้ายื่นหนังสือเพื่อติดตามความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับการข้อเรียกร้องที่ได้มีการยื่นไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนปีที่แล้วที่ผ่านมาเกี่ยวกับนะคะในเรื่องของการหาแนวทางปราบปรามชาวต่างชาติผิดกฎหมายในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไกด์เถื่อนต่างชาติก็ดีบริษัททัวร์ต่างชาติที่ใช้นอมินีควบคุมทั้งระบบการท่องเที่ยวจึงขอให้นะคะเร่งสนับสนุนให้คนไทยในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมากขึ้นและขอให้ยื่นร่างพรบมัคคุเทศก์นะคะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อมีการสนับสนุนการตั้งสภามัคคุเทศก์ต่อไปโดยมีนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติรองโฆษกพรรคเพื่อไทยเป็นตัวแทนออกมารับหนังสือค่ะนายไพศาลกล่าวว่านะคะตนเนี่ยได้เคยมายื่นหนังสือที่พรรคเพื่อไทยแล้วเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะพฤษภาคมก็เป็นช่วงก่อนการเลือกตั้งค่ะเพราะว่าต้องมีการรับฟังนโยบายการท่องเที่ยวของพรรคเพื่อไทยแล้วก็คาดหวังว่าจะได้รับการพูดถึงเพราะว่านโยบายนะคะการท่องเที่ยวของแต่ละพรรคการเมืองแทบจะไม่ถูกพูดถึงเลยหลังการเลือกตั้งผ่านไปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนก็ได้มายื่นหนังสืออีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อมายื่นข้อเรียกร้อง สาม ข้อตามที่กล่าวไปข้างต้นเวลาผ่านไป สอง เดือนกว่าแล้วตามที่พรรคเพื่อไทยได้มีการเซ็นหนังสือรับรองไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะเลยอยากจะมาถามเพื่อไทยว่าเรื่องนี้เนี่ยได้มีการดำเนินการไปถึงไหนแล้วค่ะเมื่อถามว่าจะมีอะไรนะคะที่ต้องฝากนายกคนใหม่หรือเปล่านะคะรัฐมนตรีท่องเที่ยวคนใหม่หรือไม่คุณไพศาลบอกว่าขอให้การท่องเที่ยวค่ะยืนอยู่บนพื้นฐานของประโยชน์ของคนไทยเป็นสำคัญอย่าให้การท่องเที่ยวประเทศไทยกลายเป็นการสร้างโอกาสหรือสร้างเงินให้กับชาวต่างชาติซึ่งมาใช้ทรัพยากรของประเทศเราเพราะปัจจุบันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือว่านักท่องเที่ยวเรียกว่าพวกเราแทบจะไม่มีที่ยืนในการท่องเที่ยวแล้วค่ะตัวไกด์เองก็เป็นอาชีพสงวนมีกฎหมายชัดเจนแต่ปัจจุบันเราก็ยังเห็นชาวต่างชาติทำอาชีพมัคคุเทศก์ได้โดยทั่วไปเลยจึงอยากให้มีการตรวจสอบนะคะการใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมาส่วนฟรีวีซ่าหนึ่งในนโยบายการท่องเที่ยวของพรรคเพื่อไทยตนเข้าใจว่าจะทำสองทางก็คือให้คนไทยเนี่ยไปต่างประเทศได้ง่ายขึ้นแล้วก็คนต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยได้ง่ายขึ้นด้วยแต่ก็มีความเป็นห่วงกลัวว่าจุดตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ชาวต่างชาติลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทยได้มากขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นค่ะเรื่องนี้ก็เลยขอให้มีการตรวจสอบด้วย ทั้งนี้นะคะนายชนินทร์กล่าวว่าตนก็จะได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องของกระทรวงท่องเที่ยวแล้วก็กีฬาก็ขอส่งมอบต่อข้อเสนอหลักๆเนี่ยแหละค่ะให้รัฐมนตรีอีกครั้งวันนี้ก็รับฟังความเห็นแล้วก็นำปฏิบัติต่อนะคะก็จะพยายามทำให้กระบวนการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวและบริการทั้งหมดมีความมั่นคงมากขึ้นด้วยค่ะ